สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้ สิบแปด ตุลาคม สองห้าหกแปด ใกล้ๆสองทุ่มครับ มีพี่น้องอสมคอมเมนต์ถามเรื่องกู้ สามแสน ครับ คอมเมนต์มาถามว่าจะกู้ได้เมื่อไหร่ สำหรับวันนี้จะตอบให้ครับ คงไม่ได้กู้แล้วล่ะครับ สืบเนื่องมาจาก ไอ้กู้ สามแสน นี่เป็นนโยบายของรัฐบาลชุดก่อน แล้วก็เป็นนโยบายของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขในครั้งนั้นนะครับ ซึ่ง เป็นนโยบายของพรรคประชาธิปัตย์นะครับ พรรคประชาธิปัตย์ร่วมรัฐบาลนายกแพทองธารชินวัตร และได้เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็คือ นายชัยชนะเดชเดโช ซึ่งขณะนั้นเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข และเป็นรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ นะครับ ก็มีนโยบายจะให้พี่น้องอสมกู้ สามแสน โดยจะเสนอกฎหมายเข้าสภาผู้แทนราษฎร เพื่อให้ออกกฎหมายเสร็จ พอออกกฎหมายเสร็จและประกาศใช้กฎหมายก็จะมีการจัดตั้งกองทุนอสมทับสหกรณ์อสมพี่น้องอสมจะได้กู้ สามแสน แล้วก็กู้ดอกเบี้ยต่ำอะไรประมาณนี้ อันนั้นเป็นนโยบายนะครับ แต่ยังไม่ได้ลงมือทำ เพราะว่ายังไม่ได้ทำเป็นกฎหมาย เป็นร่างกฎหมายผ่านการขั้นตอนต่างๆ และเสนอเข้าสภาผู้แทนราษฎรยังไม่ได้ทำเพียงแต่พูดนะครับ เพียงแต่มีนโยบายว่าจะทำ แต่ทีนี้รัฐบาลนายกแพทองธารได้ล้มไปก่อน เพราะว่านายกรัฐมนตรีขาดคุณสมบัติเป็นนายกรัฐมนตรีตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ รัฐบาลทั้งคณะก็ล้มไปด้วย เพราะฉะนั้นรัฐมนตรีขณะนั้นที่เป็นรัฐมนตรีมาจาก พรรคประชาธิปัตย์เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข ก็ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีแล้วขณะนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นรัฐบาลใหม่ รัฐบาลใหม่ก็คือมีนายกอนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกับรัฐมนตรีช่วยก็มาจากอีกพรรคอื่น ซึ่งไม่ใช่พรรคประชาธิปัตย์ เพราะฉะนั้นไอ้นโยบายกู้ สามแสน เป็นนโยบายของพรรคประชาธิปัตย์ นะครับ ที่มันที่มีนโยบายแล้วแต่ยังไม่ได้ทำ เพราะว่ายังไม่ได้เสนอเรื่องกฎหมายเข้าสภาผู้แทนราษฎรนะครับ พอมาถึงรัฐบาลชุดใหม่ชุดนายกอนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรีนี่ก็ได้มีการแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็มาจากพรรคอื่นไม่ใช่พรรคประชาธิปัตย์ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะสานต่อโครงการกู้ สามแสน นี้ก็ คงไม่ทำ และพี่น้องอสมจะไม่ได้กู้แล้วนะครับ เพราะว่าจากที่ฟังข่าวมานะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขคนปัจจุบันในรัฐบาลนายกอนุทินชาญวีรกูลนี้นะครับเขาก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้นะครับ ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้ว่า จะทำยังไง จะสานต่อจากพรรคประชาธิปัตย์เคยเคยมีนโยบายนี้ไว้ไหม ก็ไม่ได้พูดนะครับ เพราะนั้นโอกาสที่จะได้กู้ก็คงไม่ได้กู้แล้วนะครับ พี่น้องก็คงจะกู้ได้เฉพาะธกสนะครับ ตามที่มีโครงการกู้อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็แจ้งให้ทราบว่ากู้ สามแสน น่าจะหมดสิทธิ์แล้วนะครับ ไม่น่าจะมีการสานต่อจาก รัฐบาลก่อนนะครับ สวัสดีครับ